สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องที่น่าทึ่งมาก ๆ จาก Sustainability Times ค่ะ คือนักวิทยาศาสตร์เขาไปเจอสิ่งที่แบบแปลกประหลาดมาก ลึกลงไปใต้โลกเรา เหมือนเป็นวัตถุอะไรสักอย่างที่กำลังเคลื่อนที่เรียงตัวกันอยู่ลึกมาก ๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะว่า ที่ความลึกเกือบเกือบ3,000 กิโลเมตรเนี่ยเขาเจออะไรกันแน่ แล้วทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญนัก โดยเฉพาะในบริเวณที่เรียกว่าชั้น D double prime อะค่ะ ตรงรอยต่อระหว่างเนื้อโลกกับแกนโลก ที่ตรงนั้นเขาสงสัยกันมานานแล้วว่าทำไมคลื่นไหวสะเทือนมันเดินทางเร็วกว่าปกติ
ใช่ครับ ชั้น D double prime เนี่ยเป็นเหมือนพรมแดนสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับ ที่เราจะศึกษาโครงสร้างโลกได้โดยตรงไอ้ความเร็วคลื่นที่มันผิดปกติตรงนั้นนะครับ เป็นปริศนามานานมาก
ค่ะ แล้วล่าสุดเนี่ยเขาเจออะไรที่พอจะอธิบายได้บ้างคะ
ครับ คือการค้นพบสำคัญเนี่ยเขาเจอหลักฐานว่ามีเหมือนโครงสร้าง หรืออาจจะเป็นกลุ่มแร่ธาตุที่กำลังเคลื่อนที่ในแนวนอนเลยนะครับ จัดเรียงตัวกันอยู่ในชั้น D double prime นี่แหละ
เคลื่อนที่แนวนอน ลึกขนาดนั้นเลยนะคะ
เหนือคำอธิบายที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าภายใต้ความดันกับอุณหภูมิที่สูงมาก ๆ ในชั้น D dash นะครับ ผลึกของแร่ชนิดหนึ่งชื่อ post-perovskite
Post Perovskite
ครับ แร่เนี้ยมันจะเกิดได้เฉพาะในสภาวะแบบนั้นเลย คือมันจะมีการจัดเรียงตัวไปในทิศทางเดียวกัน
อ๋อ เรียงตัวกัน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับความเร็วคลื่นที่เพิ่มขึ้นเหรอคะ
เกี่ยวเลยครับ คือพอผลึกมันเรียงตัวกันแบบนี้ มันทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า anisotropy ขึ้นมา
Aniso อะไรนะคะ
anisotropy ครับ พูดง่ายๆก็คือ มันทำให้หินตรงนั้นมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันในทุกทิศทางนะครับ เหมือนลายไม้ที่ทำให้ไม้แข็งแรงตามแนวเสี้ยนมากกว่าขวางเสี้ยน พอคลื่นไหวสะเทือนมันเดินทางไปในทิศที่ผลึกเรียงตัวกันอยู่ มันก็จะวิ่งได้เร็วขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีช่องทางพิเศษให้คลื่นวิ่งเร็วขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ทีมวิจัยเขาสามารถจำลองสภาวะสุดขั้วแบบนี้ได้ในห้องปฏิบัติการด้วยนะครับ
ทำได้ในแลบเลยเหรอคะ ความดันกับอุณหภูมิขนาดนั้นเนี่ยนะ
ใช่ครับทำได้สำเร็จเลย แล้วผลมันก็สอดคล้องกับข้อมูลคลื่นที่เราวัดได้จริง ๆ ด้วย นี่มันไม่ใช่แค่ไขปริศนาเรื่องคลื่นนะครับ แต่มันยืนยันภาพใหญ่กว่านั้น คือเรื่องกระแสการพาความร้อนในเนื้อโลก
กระแสการพาความร้อนที่เหมือนน้ำเดือดในหม้อแต่เป็นสเกลใหญ่ ๆ ใต้โลกเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การไหลเวียนของวัสดุร้อนขึ้นเย็นลง ที่ขับเคลื่อนทุกอย่างตั้งแต่แผ่นเปลือกโลก การค้นพบนี้มันช่วยยืนยันว่ากระแสนี้มันไหลเวียนไปถึงชั้นลึกขนาดนั้นจริง ๆ และอาจจะมีอิทธิพลต่อการเรียงตัวของแร่ด้วย
แต่ว่าเราจะแน่ใจได้ยังไงคะว่าในโลกจริง ๆ แร่มันเรียงตัวแบบนั้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่ในแบบจำลองหรือในแลบ
อืม เป็นคำถามที่ดีครับ คือการที่ผลการทดลองในแลบภายใต้สภาวะที่จำลองมาเนี่ย มันดันไปตรงกับข้อมูลเคลื่อนไหวสะเทือนที่เราวัดได้จริง ๆ จากใต้โลก อันนี้ถือเป็นหลักฐานที่หนักแน่นมากนะครับ มันเชื่อมโยงทฤษฎีเข้ากับการสังเกตการณ์จริง และมันก็ชี้ว่าไอ้กระแสการพาความร้อนนี่แหละครับ ที่น่าจะเป็นตัวกำหนดทิศทางการเรียงตัวของผลึกแร่พวกนี้
แล้วทั้งหมดนี้มันส่งผลอะไรกับเราบ้างคะ การเข้าใจสิ่งที่อยู่ลึกลงไปขนาดนั้น
โอ้ มีผลเยอะเลยครับ อย่างแรกคือ มันช่วยให้เราเข้าใจกลไกที่ขับเคลื่อนแผ่นเปลือกโลกได้ดีขึ้น ซึ่งก็เกี่ยวกับแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดโดยตรง
ค่ะ
แล้วก็อาจจะช่วยให้เข้าใจเรื่องสนามแม่เหล็กโลกได้ดีขึ้นด้วย ที่สำคัญคือ ในอนาคตอาจจะช่วยปรับปรุงแบบจำลองที่เราใช้ทำนายภัยพิบัติพวกนี้ให้แม่นยำขึ้นได้ครับ
เหมือนเปิดหน้าต่างบานใหม่ให้มองลึกลงไปในโลกเลยนะคะ
ใช่ครับ ถือเป็นยุคใหม่ของการศึกษาโลกเลยก็ว่าได้
สรุปก็คือตอนนี้เราพอจะมีคำอธิบายที่ดีขึ้นแล้วสำหรับสัญญาณคลื่นแปลกๆ ใต้โลกเรานะคะ การเรียงตัวของแร่โพสโพสไกที่ถูกกระแสร้อนๆ ใต้โลกพัดพาไป
ถูกต้องครับ มันย้ำให้เห็นว่าโลกเรานี้มันไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แม้แต่ในส่วนที่ลึกที่สุด
ค่ะ มันทำให้เห็นภาพโลกที่มีชีวิตชีวาขึ้นมาก
ครับ แล้วการค้นพบนี้ก็จะเปิดทางไปสู่การวิจัยใหม่ๆ อีกเยอะเลยครับ
ฟังแล้วก็น่าคิดต่อนะคะ ถ้าเราเพิ่งจะเริ่มเข้าใจการเคลื่อนไหวลึกเวกพวกนี้ได้ชัดเจนขึ้นจริง ๆ เนี่ย แบบจำลองที่เราใช้อธิบายการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก หรือกำเนิดสนามแม่เหล็กโลกอยู่ทุกวันนี้ มันจะแม่นยำแค่ไหนกันนะ
นั่นสิครับ
หรือว่ามันมีสมมติฐานอะไรบางอย่างที่เราอาจจะต้องกลับมาคิดทบทวนกันใหม่หมดเลยหรือเปล่า ก็น่าคิดนะคะ